เที่ยวที่แปดนั้นร่องน้ำแดงได้ จัดสรรให้เรือดีศรีสตึกครับลงสนามวันนี้ในร่องน้ำสีแดง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นเป็นหน้าที่ของเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์ครับท่านผู้ชม
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูซิว่าหนึ่งเดียวในจังหวัดบุรีรัมย์ครับในนามของศรีสตึก ของท่านนายกกิ๊บไอ้หนุ่มหน้ามนต์คนสวย นะครับจากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับศรีสตึกเรือลำนี้ก็เคยได้แชมป์จากลำน้ำมูลมาแล้ว ส่วนเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์ไม่บอกก็รู้ไม่ดูก็ไม่เห็นเพราะว่าแชมป์จาก นู่นแหละครับพิจิตร แล้วก็ของตาคำแถวแถวกรุงเทพพระมหานคร นะครับภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน นะครับทีมงานของช่างหลังมาดูเที่ยวนี้มาเจอกับศรีสตึกนะครับ จะ ขอคะแนนติดไม้ติดมือเพิ่มเติมได้หรือไม่ครับอาจารย์ปุ้ย
เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมครับท่านผู้ชม
ใช่
ออกมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูของใหญ่ยาวและยาวใหญ่ศรีสตึกนะครับในร่องน้ำสีแดงเจอกับเพชรละไทยน้ำทิพย์ในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาจ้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 าแล้วนะครับนี้หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวใครจะอยู่ใครจะไปมาดูครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาดูใน
เอาละครับผมพี่น้องครับตอนนี้มองกันเหมือนตะขาบพันตีนบินมาเหนือน้ำไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วแรงฝีพายสกัดไขเมียใส่มันก็เหลือมใส่เกียร์ห้าเสียวเหลือมจากกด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 แล้วว่าไงเพชรพจันทร์บอกว่าสีสตึกเบียดเข้ามาคู่กีตัวตีเอานี่อีกประมาณสองร้อยเมตรจะเข้าสู่ที่ตอนนี้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ช
สี่ร้อยสิบเอ็ดเป็นที่ตั้งมาดูที่ว่าหนึ่งร้อยเมตรจะเป็นของใครมาดูที่ว่าสีตึงจะล่องน้ำสีแดงพัชนะดูล่องน้ำสีน้ำเงินต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างที่ก่อนขอนอยู่ห้าสิบเมตรสุดท้ายจะไปอยู่เป็นของใครและพัชนะตามมาสีตึกดีพัชนะตามมาสีตึกดีคู่กี้โทสีดูดีกันมาทีเดียวห้าสิบเมตรสุดท้ายใส่กันไปอย่างไม่ยั้งเลยทีเดียวและแล้วก็
ม
พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
ขอบคุณพี่น้องชาวเรือทั้งคู่นะครับสุดยอดครับพี่น้อง โอ้โห
เป็นการประกาศผลการตัดสินเรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพายคู่ที่ แปด ระหว่างเรือศรีสตึกร่องน้ำแดงกับเรือเพชรพชร ไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำน้ำเงินคณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำน้ำเงินคือเรือเพชรพชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ